ครับ สวัสดีครับ
ไปเด็กก็สองส่งบอก
ครับ วันนี้ตาจะไปส่งหลานสาวนะครับ ตาจะไปส่งหลานสาวนะครับ เดี๋ยวหา
ข้าวแล้ว
เอาหมวกกันน็อกเอาเสื้อกันหนาวก่อนนะครับ
ไปโรงเรียนแล้ว ไปพูดเจ๋งไปโรงเรียนแล้ว
น้องไปโรงเรียนแล้วเลย
กินแล้วบอกข้าวนะ นี่รีบข้าวนะปันกินไหม
อ้าว เอายายก็ซื้อพริกเหมือนกัน
อ้าว
นี่ก็ซื้อพริก
ว่าจะซื้อให้น้าต่ายแหละแต่ว่า
พอดีละอันนี้ก็เอาไปข้างหลัง
อ่ะใช่ใช่ใช่
เอา
นี่ขอเอาไป
ไปหน้า
อ้าวตาจะไปไหน
ไปส่งหลานสาวไม่ทัน
เอ้า ไม่ทันโรงเรียน
ไม่ทันรถไม่ทันรถ
ไม่ทันรถโรงเรียน
โอ้
ไม่ไปไหนหรอก
อาบน้ำแต่งตัวนักเรียนอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็
ตื่นสายนะเนี่ยตื่นสายนะเนี่ยก็เจ๋ง
ก็เจ๋งก็เพิ่งไปเมื่อตะกี้
ไม่
ไม่เป็นไร
เนี่ยมันจะโมงหนึ่งน่าจะ รถโรงเรียนน่าจะออกมาถึงนี่น่าจะก็เจ๋งมันจะรู้เลยว่า
ไปเมื่อตะกี้เองรถโรงเรียนไปเมื่อตะกี้เอง
7:40
โอ้ไหนกุญแจพ่อใหญ่
7:40รถรับส่งมันจะมาถึงตรงนี้มันบอกอะ ถ้า7:30หรือ7:30มันจะวิ่งเลย
หลานสาวไม่มีหมวกกันน็อกเลย
สรุปว่าตาจะลงเต่างอย
ใช่
ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะสดิ้ง
หมวกกันน็อกกะอยู่หน้า
เอาไหมเอาไหมหมวกกันน็อกใหญ่
เอาที่จริงดีนะ
ๆไปเอาในถุงนั้นมาให้หน่อย
เออต้องให้หลาน
เดี๋ยวแม่ใหญ่สิไปเอามาให้
เอา
อยู่ถุงตัว บ้านใส่จักเทือหมวกกันน็อกอะนะ อันตั้งแต่ซื้อรถมา เออนั่นล่ะ
หาหมวกกันน็อกให้หลานกัน อ้าวแล้วไปส่งครั้งก่อนอ่ะสดิ้งไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่แต่ก็ไม่มีตำรวจ
ไม่ใช่
บ่มีตำรวจมันก็ปลอดภัยกว่ากัน
มันหน้าฝนด้วย เอ้ยมันหน้านี่ไง
ใส่ตรงใหญ่
หมอกเยอะ หมอกลงเยอะ
หมอกลงเยอะ
แล้วก็เราไม่ควรประมาท
อันนี้คือของใหม่เลยนะ ยังไม่ได้ใส่สักครั้งเลย ถือให้หน่อย
คนเลยนึกว่า
ซื้อทั้งหมวกแก๊ปซื้อทั้งหมวกกันน็อก
เอาอันนั้นเอาแล้วบ่แมสนะ
ได้แล้ว อยู่ในกระเป๋าอะไรอยู่ เอามาสำรองไว้
จะสิ่งไรเด้อ
ไม่สิง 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 ไม่สิง
ธรรมดาตานี่จะซิงมากเลยนะ
เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อน อาสดิ้งถือให้แป๊บเดียว ถือให้แป๊บเดียวพอถึง 8 นาทีแล้วก็
ตัดลงไว้
ถ้าจะกลับกล้องก็ได้เลย
กลับกล้องแล้ว
ไปเลยนะครับ ทิ้งท่านครับมาทิ้ง แป๊บเดียว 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 ไม่เป็นไร แป๊บเดียว ครับ ก็วันนี้ตาก็มาส่งหลานที่เต่างอยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC เข้ามากดติดตามให้ตานะครับ ก็เพิ่งยังช่วงเช้าอยู่นะครับ ช่วงเช้าอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รถโดยสารก็มานะครับ แต่ว่าอาบน้ำไม่ทันนะครับ อาบน้ำไม่ทัน เพราะเด็กทุกวันนี้ก่อนไปโรงเรียนก็ต้องอาบน้ำนะครับ แต่งตัวอาบน้ำเนาะ อาบน้ำ เปิดมาก็กินข้าว ข้าวแล้วก็ ถ้ายังไม่กินครับ เด็กทุกวันกินมากินขนมกินอะไรที่โรงเรียนนะครับ นักเรียนเพื่อนนักเรียนก็เยอะนะครับ ม.3 ม.4 เนาะ เรียนกันนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งจัดงานเสร็จนะครับ เพิ่งจัดงานเสร็จ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปไปนะครับผมครับ สวัสดีครับ